ด้วยท่านจารึกศรีอ่อนนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่สามอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับอภิปรายในถึงในส่วนงานงบประมาณของกระทรวงมหาดไทยซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กระทรวงมหาดไทยนะครับได้รับงบประมาณอยู่โดยประมาณ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทและก็เมื่อเปรียบเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพิ่มขึ้นมาถึงหมื่นกว่าล้านและเมื่อในวาระหนึ่งครับผมได้อภิปรายสนับสนุนครับในการเห็นชอบกับการที่งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยเพิ่มขึ้นเพราะอะไรครับท่านประธานเพราะว่ากระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่เยอะเหลือเกินตามที่ผมแล้วก็พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับได้พูดไปหลายๆท่านนะครับนั่นเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของค่าตอบแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งตรงนี้ผมเองจำความได้ครับเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในขณะนั้นครับท่านชวรัตน์ชาญวีรกุลซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและมีคุณปู่ชัยชิดชอบเป็นประธานสภาได้นำเสนอถึง การทำงานของฝ่ายปกครองจึงพิจารณานำเสนอขอให้ขึ้นเงินเดือนของฝ่ายปกครองครับ ปัจจุบันครับสิบปีผ่านมาโดยประมาณวันนี้ภาระนะครับหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเยอะมากขึ้นผมคงจะไม่ต้องบรรยายอะไรมากโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาฝ่ายปกครองไม่ใช่เป็นเพียงแค่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขฝ่ายปกครองไม่ใช่เพียงแค่ในส่วนงานป้องกันและปราบปรามนะครับแต่ฝ่ายปกครองยังเพิ่มเติมในส่วนของการเป็นผู้ช่วยหมอแพทย์พยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากให้กระทรวงมหาดไทยที่ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นนั้นลองพิจารณาตามนะครับที่พรรคภูมิใจไทยโดยในส่วนของท่านชรัตน์ได้ มีนะครับความหวังแล้วก็ได้เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวฝ่ายปกครองตลอดมานะครับแล้วเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของกรมที่ดินที่ผมเองตลอดระยะระยะเวลาของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมจำได้ครับผมพูดในเรื่อง กรมที่ดินเป็นเรื่องที่สองนะครับสามปีผ่านมาแล้วในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยครับท่านประธานครับมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า ปัญหาของพี่น้องชาวไทยนั้นเนี่ย ความสุขของทุกคนของครอบครัวสถาบันครอบครัวนั่นคือบ้านและการมีที่ดินทำกินมีที่อยู่อาศัยที่ ชัดเจนและก็ถูกต้องนะครับวันนี้คนไทยนะครับโดยเฉพาะยกตัวอย่างในส่วนพื้นที่ของผมครับอำเภอพนมทวนโดนข้อหาบุกรุก ผมพูดมาสามปีโดนข้อหาบุกรุกครับบุกรุกจากอะไรครับประชาชนในเขตของผมนั้นทำกินมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแต่พอในส่วนของทหารนะครับได้ใช้ที่ที่จะใช้ในราชการทหารนั้น ชาวบ้านก็ยินดียกให้แต่ใช้ไม่หมดครับ ขณะเดียวกันเมื่อใช้ไม่หมดแล้ว พี่น้องนะครับลูกหลานก็ยังคงทำกินวันดีคืนดีครับโดนส่วนรัฐมาบอกว่าเป็นคนบุกรุกและขณะเดียวกันครับในส่วนของกรมที่ดินก็ได้บอกว่ามีการแก้ไขปัญหาโดยมีการพิจารณาตั้งแต่สองสี่แปดหนึ่งจนวันนี้ครับท่านประธานครับ ยังไม่จบเลยครับไม่รู้กี่ปีเท่าที่ผมจำความได้นะครับวันนี้ ตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ผมจำความได้ผมรับรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดคุณพ่อผมครับก็เป็นข้าราชการเป็นนายอำเภอในพื้นที่ก็มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาจนแล้วจนเล่านะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรุ่น คุณลุงผมนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องตามหรอกผมไม่พูดไม่ได้ผมไม่ตามไม่ได้ครับเพราะวันนี้พี่น้องประชาชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้สภาในชุดเรานะครับแก้ไขปัญหาที่ดินไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดกาญครับทั้งประเทศแล้วก็ฝากกระทรวงมหาดไทยครับว่าท่านมีนโยบายในส่วนของบอกดินหนึ่งนะครับตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่งปีนี้ปีที่สามมีบอกดินสองและบอกดินสามผ่านมาแล้วท่าน ไม่ต้องทำบอกดินหนึ่งบอกดินสองบอกดินสามครับท่านเอาของเก่าที่ยังรอการพิสูจน์สิทธิ์ที่ยังรอการพิจารณาหยิบตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วบอกดินหนึ่งบอกดินสองบอกดินสามจะได้ไม่ต้องทับซ้อนครับผมฝากท่านประธานให้กระทรวงมหาดไทยได้พิจารณานี้ด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของข้าราชการในกรมที่ดินครับจะบอกว่าน่าสงสารครับที่ปัญหาของกรมที่ดินและภาระของกรมที่ดินมันเยอะมากมายเหลือเกินแต่ เจ้าหน้าที่ส่วนราชการก็ดีนะครับหรือว่าจะจ้างเหมาก็ดีมันไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหาของประชาชนคำสุดท้ายครับฝากท่านประธานครับว่าให้มันจบที่รุ่นเราเลยครับการบุกรุกคำว่าบุกรุกไม่มีประชาชนคนไหนอยากจะโดนทั้งที่ทำกินในที่ดินของตัวเองมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษครับกราบขอบพระคุณครับ